เมื่อเราทำทั้งหมด 5 จุดเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้กดไปที่ Tool นะครับผม แล้วกดมาที่ Optimize Camera นะครับผม กดติ๊กตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับผม อันนี้คือการแก้ค่า Error ของภาพนะครับผม ค่า Error ของภาพก็จะลดน้อยลงนะครับผม แล้วก็ต่อไปเราจะมาทำการสร้าง Build Dense กันนะครับผม สร้างความสูงและความหนาแน่นของภาพนะครับผม กดมาที่ Workflow นะครับผม กดมาที่ Build Dense Cloud นะครับผม ผมจะปรับเป็น Low นะครับลองแล้วก็กดโอเคนะครับผม เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดมาที่ Workspace นะครับผม ก็ภาพที่ได้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างโครงข่ายสามเหลี่ยมนะครับผม ให้กดมาที่ Workflow นะครับผม แล้วกดมาที่ Build Mesh นะครับผม ปรับแค่ค่าต่างๆให้ตามนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็น Cloud นะครับผม ตรงนี้เป็น High นะครับก็ของผมขอเป็น Low นะครับผม เรากดโอเคได้เลยครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ภาพที่ได้ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ภาพแบบ 3D นะครับผม อันนี้คือภาพแบบ 3D เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็เซฟรูปภาพด้วยนะครับผม กดมาที่ Save As นะครับผม แล้วก็เซฟเป็นงานของเราเลยนะครับผม ผมจะเซฟทับตรงนี้ไปนะครับผม กดโอเคนะครับ ก็เมื่อทำการเซฟเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับผม ต่อไปเราจะมาสร้างเนื้อภาพกันนะครับผม ให้กดมาที่ Workflow นะครับผม แล้วก็กดมาที่ Build Texture นะครับผม แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น Auto นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น Mosaic นะครับผม แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็มาเปิดรูปภาพได้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเห็นมุมมองที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม มุมมองภูเขาป่าไม้อะไรนะ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ได้นะครับผม นี่นะครับ มุมมองที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับผมก็คือ นี่ครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างแบบจำลองเชิงเลขหรือก็คือ DEM นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับผม แล้วกดมาที่ Build DEM นะครับผม ติ๊กถูกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ติ๊กโอเคไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมภาพ DEM ที่เราสร้างก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เราทำก็จะเห็นสถานที่ต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นก็จะมีสีสันนะครับผม สามารถเปลี่ยนสีในตรงนี้เลยนะครับผม เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีไปได้นะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างภาพ ortho กันนะครับผมกดมาที่ Work File นะครับผมแล้วกดมาที่ Build Ortho Mosaic นะครับผม ติ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น DEM นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม เพื่อทำการปรับแก้ภาพเอาจุดเข้ามานะครับผมแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ก็รอการประมวลผลสักครู่นะครับผม โอเคนะครับเมื่อทำการ ortho เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเปิดภาพได้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่คือ ภาพ ortho ที่เราได้ทำโมเสสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการส่งออกข้อมูลครับเพื่อไปนำใช้งานใน ไฟล์ต่อไปนะครับผม ก็กดมาที่ ไฟล์นะครับผม Export นะครับผม เราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะ Export ในรูปแบบไหนครับในแบบ Point Model หรือแบบ Ortho Mosaic แล้วก็ DEM ของผมจะ ยกตัวอย่างเป็น DEM มาก่อนนะครับผม แล้วกดมาที่ Export ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปรับพิกเซลได้นะครับผมของเราก็จะเป็น UTM Zone 47N นะครับผม แล้วก็ปรับแก้ภาพได้นะครับแล้วก็กด Export นะครับผม แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะเลือกไว้ที่ไฟล์ไหนนะครับผม ผมก็จะเลือกไว้ตรงนี้นะครับผม แก้เป็น ผมก็จะตั้งชื่อเป็น DEM นะครับผม แล้วกด Save นะครับ ต่อไปเราจะนำรูปภาพที่เราได้มาเปิดในโปรแกรม ArcMap กันนะครับผม ก็เปิด ArcMap เข้ามาเลยครับผมเพื่อดูภาพต่างๆนะครับว่าแบบภาพมีมุมมองประมาณไหนหรือแบบ ใช้ประมาณไหนนะครับผมครับผมต้องเปิดโปรแกรม ArcScene นะครับผมแล้วก็ add งานของเราเข้ามานะครับผม add Ortho นะครับผม ผมได้ทำการ Export เป็นภาพ Ortho เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาดูภาพ Ortho กันก่อนเลยนะครับ ก็รอโหลดก่อนนะครับผม โหลดเสร็จแล้วก็ภาพ ortho ของเราก็จะขึ้นมานะครับผม นี่นะครับผมภาพที่เราได้ทำการ ortho ไว้นะครับผม แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ Property นะครับผม Base Height นะครับผม เราจะทำการปรับแก้ภาพ อันนี้นะครับ ให้เป็น ภาพแบบเชิงภูมิศาสตร์นะครับผม อิงตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับผม ผมก็จะแก้เป็น 0.003 นะครับผม ตรงนี้ก็ปกตินะครับผม เราก็ลอง Apply ดูก่อนก็ได้ครับ แบบให้มีความสูงความชัน ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามหลักภูมิศาสตร์ แล้วก็ตามความเป็นจริงด้วยนะครับผม แล้วกดโอเคเลยนะครับผม ภาพของเราก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม จะสูงขึ้นมาไม่เยอะ แล้วแต่เราตั้งค่านะครับผม ว่าจะให้ภาพ สูงขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะครับผม <coughs> นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะเป็น เอาภาพที่เราได้ ทำการเป็นแบบเอาเข้ามาในชื่อของ DEM เข้ามานะครับผม แล้วกดที่ DEM นะครับผม แล้วกด add ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปิดภาพตรงนี้ไปก่อนนะ ภาพไม่ขึ้นอย่าตกใจครับ กดคลิกขวามาตรงนี้ครับ แล้วกดมาที่ Zoom to Layer นะครับผม นี่คือภาพที่เราได้ทำการ DEM แล้วก็ส่งข้อมูลออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นสีดำก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม เราจะมาแก้ภาพกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กด Apply แล้วกด โอเคนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม เลือกสีได้ตามความชอบเลยนะครับผม ไม่ชัด เลือกสีตามแบบที่เราชอบแล้วก็ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับผม ผมขอเป็นสีนี้แล้วกัน นี่นะครับผม ก็ยังไม่ชัด ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็จะเห็นถึงความสูงความชันของรูปนะครับผม ว่านี่คือภูเขา หรือก็ต่างๆครับ ความสูงความชัน ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่คือภาพเดมนะครับผม ภูเขาตรงนี้น่าจะเป็น หลุมหรือเป็นแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ลงไปแล้วก็ตรงนี้เป็นภูเขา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  ต้นไม้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาสร้างรายงานกันนะครับผม ให้กดมาที่ไฟล์นะครับผม Export นะครับผม แล้วกดมาที่ตรงนี้นะครับผม Generate Report นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับผม แล้วก็จะเซฟไฟล์ตามที่เราต้องการนะครับผม ของผมก็จะเซฟเป็น PDF นะครับผม เพื่อง่ายต่อการเปิดแล้วก็ใช้งานนะครับผม ผมเป็นเหมืองแม่เมาะนะครับผม แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ เราประมวลผลสักครู่นะครับผม ก็นี่นะครับผม รายงานที่เราเซฟไว้ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมที่เราทำนะครับผม ก็คือ Agisoft Metashape นะครับผม ทำเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2022 นะครับผม ก็จะเป็นรูปที่เราได้ทำไว้นะครับผม แล้วก็เป็นแบบ Survey Data นะครับผม ก็จะบอกจุดแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผม ก็เป็นแบบ Camera นะครับผม ใช้แบบมีอะไรมีแบบ Volume มีการ Error อะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับผม จุดที่เราทำจะมีกี่จุดนะครับผม ที่เราได้ทำการบินนะครับ ที่เราได้ทำการถ่ายไว้ก็จะมีตรงนี้นะครับผม มี Ground Control Point นะครับผม ก็จะมีกี่จุดมี 1 2 3 4 5 จุดนะครับผม ที่เราทำการ mark จุดเอาไว้ ก็ตารางค่าตรงนี้นะครับผม มีโมเดล แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับผม มี DEM แล้วก็มีแบบสไตล์นะครับผม แล้วก็มี CPU มีแรมขนาดเท่าไหร่ที่เราสร้างแล้วก็ทำไว้นะครับผม ก็รายละเอียดของรายงานก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็ขอบคุณครับ